สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์ คอมเมนต์มารนะคะ ค่ะ คำคอมเมนต์ของเขาก็คือว่า คนชั่วย่อมมีมิตรชั่วนะคะ เขามาคอมเมนต์ จากโพสต์ที่ดิฉันโพสต์ มีการบวชในงานบวชกำลังโกนผมกำลังตัดผมกันนะคะจะตัดตัดผมก่อนที่พระจะโกนหัว ก็โพสต์ไว้ในชุมชน เสร็จแล้ว ก็มีคนคนนี้อ่ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าคนชั่วย่อมมีมิตรชั่ว ปกติเวลาคนเราเนี่ยเห็นคนเขาจะทำพิธีงานบวชเออใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวโกนผมเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะมนุษย์ทั่วไปอ่ะเขาก็ต้องบอกอนุโมทนาสาธุค่ะนะคะ ทุกคนเลยนะคะดูเลยทุกที่ในใน ไม่ว่าจะเป็นอ่าโซเชียลมีเดียที่ไหนนะคะค่ะแต่คนคนนี้ กลับมาคอมเมนต์ในโพสต์ที่เขากำลังจะบวชกันนะคะค่ะ ก็เลยอยากจะตอบคอมเมนต์คนคนนี้ว่า คนชั่วในสายตาคนอย่างคุณ อาจเป็นคนดีที่สุด ที่คุณไม่เคยมีบุญไม่มีโอกาสได้รู้จักมาก่อนในชีวิตคุณเลย เพราะคุณอาจ มีศีลที่ไม่เสมอกับคนดี สังเกตเห็นจากคำพูดที่คุณเลือกเวลามาด่าทอคนอื่น แม้กระทั่งเวลาที่เห็นภาพเขากำลังโกนหัวบวชในพิธี ในพิธีงานบวชอันเปี่ยมด้วยความศรัทธาของชาวบ้าน นั่นแสดงถึงว่าคุณไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่รู้จักเวล่ำเวลา นั่นมันเหมาะสมหรือไม่ มาพิมพ์ด่าเขา มาเหยียบย่ำว่าเขาชั่ว ในขณะที่เขากำลังร่วมอยู่ในพิธีงานบวช คนที่กล่าวคำอนุโมทนาสาธุ คุณก็บอกว่าชั่วไปด้วยในสายตาของคุณ ตรรกะวิบัติของคุณช่างไร้สามัญสำนึก ใจบอดอัดแน่นด้วยอคติมืดดำ คุณเป็นคนน่าสงสารมากนะคะ ที่ใช้ตรรกะที่ไร้คุณธรรมเยี่ยงนั้น ขอแนะนำนะคะ คุณตัดสินคนอื่นด้วยความอคติเกลียดชังหรือไม่ ขอแนะนำว่า อย่าตัดสินผู้อื่นโดยที่คุณยังไม่รู้ความจริงที่ชัดแจ้ง นะคะ คิดแคบใจแคบ ย่อมได้แคบ คิดกว้างใจกว้างย่อมได้กว้างหนทางแห่งชีวิตย่อมรุ่งเรือง มองคนอย่ามองแค่คำว่า เขาเล่ามา ก็เชื่อเขา โปรดใช้เวลาในชีวิตของคุณ เพิ่มทักษะแง่มุมของความคิด อย่างมีสติปัญญา เพ่งมองสิ่งใดๆในโลกอย่างไร้อคติ ถ้ามืดนัก บอดนัก จงใช้ไฟฉายส่อง นะคะ ส่องเข้าไปที่สมองส่องที่ใจ จะได้มีแสงรำไรเข้าไปในใจของคุณบ้าง อีฉันยินดีเป็นไฟฉายให้คุณนะคะ ปราชญ์ย่อมให้โอกาสคนที่กำลังโง่เขลาได้เรียนรู้ ปราชญ์ย่อมไม่สรุปไม่ด่าทอผู้อื่น โดยไม่ได้รู้จักตัวตนของเขาที่แท้จริงก่อน คนมีธรรมะ ย่อมมีคุณธรรมในจิตใจ อมิตรพูด ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างสำหรับคนที่แง่คิดมุมมองกำลังแบบมืดบอดอยู่นะคะ ส่วนที่สว่างอยู่แล้ว มีความใจกว้างใจสว่างให้ให้โอกาสผู้คนในการ ใช้เวลาเวลาในการพิสูจน์ตัวตนของตัวเอง ก็ขอให้คนที่จิตใจที่ดีเหล่านั้นนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่าน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนค่ะ และขอให้ทุกท่านพบเจอแต่คนใจกว้างๆ จิตใจที่ดีๆมีเมตตานะคะ อย่าได้เจอคนจิตใจบอดดำมืดดำไปด้วยอคตินะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านที่มีจิตใจที่งดงามค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ